สวัสดีครับผมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ มาตรวัดตัวแปรหรือสเกลนะครับในงานวิจัยอย่างที่เราทราบนะครับว่ามาตรวัดนั้นมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกตัวเลขนะครับและปริมาณต่างๆนะครับซึ่งในงานวิจัยนะครับได้จำแนกเป็นหลักๆทั้งหมดสี่ประการนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ สเกลนะครับเราผมจะทำทั้งหมดสี่ช่องนะครับสี่คอลัมน์นะครับคือสเกล มาตรวัดตัวแปร เป้าหมายการวิจัยนะครับและตัวอย่างก็คือสเกลนี้นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่าอย่างไรชื่อภาษาไทยนะครับเพื่อจะได้สื่อความหมายได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เป้าหมายในการตั้งตัวแปรนี้นะครับและตัวอย่างคืออะไรบ้างนะครับเรามาดูตัวแรกครับตัวแรกนี่เรียกว่า nominal scale นะครับภาษาไทยเราเรียกว่านามบัญญัติถ้านามบัญญัติก็คือเป็นเป็นคำนามนะครับเป็นคำนามไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นเชิงตัวเลขถูกไหมครับ เป้าหมายในการที่ใช้ตัว nominal scale นะครับเพื่อบรรยาย ลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเช่นเพศ อายุ ศาสนานะครับ แล้วก็สิ่งที่เรา บรรยายนี่ต้องไม่มีความแตกต่างในความรู้สึกนะครับ ตัวต่อมาก็คือในเรื่องของ ordinal scale นะครับคือการเรียงลำดับเพื่อเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ เช่น ช่วงอายุ ช่วงรายได้ หรือวุฒิการศึกษาอย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จะสามารถเรียงลำดับได้เปรียบเทียบได้นะครับ อันที่สามก็คือ interval scale นะครับเป็นอันตรภาคนะครับก็คือเป็นการอธิบายความสัมพันธ์นะครับระดับความสัมพันธ์นะครับ มากที่สุดมาก ปานกลางน้อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วตัวที่สี่นะครับก็คือ ratio scale นะครับผมผมลืมพิมพ์ scale ใส่นะครับก็คืออัตราส่วนเป้าหมายที่มาใช้ตัวนี้ครับเพื่อพยากรณ์นะครับพยากรณ์เช่นอายุ รายได้น้ำหนักนะครับทีนี้เอมันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับทำไมอายุบางทีเป็น ratio บางทีเป็น ordinal scale นะครับดูจากอะไรรายได้เช่นเดียวกันนะครับหรือบางอย่างนะครับเป็นได้ทั้ง ordinal scale และเป็นได้ทั้ง ratio นะครับเราดูจากอะไรนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างแรกก่อนนะครับ nominal scale นะครับเราดูว่าเมื่อกำหนดนามบัญญัติแล้วเพื่อบรรยายลักษณะสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับต้องไม่พอบรรยายเสร็จแล้วต้องไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับเช่น เพศนะครับชายหญิง ไม่ได้แตกต่างว่าชายดีกว่าหรือหญิงดีกว่านะครับศาสนาทำให้ทราบแค่ว่าเขาเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามแต่ไม่ได้บอกว่าศาสนาใดดีกว่าถูกไหมครับหรือสถานภาพครับโสดสมรสหย่าร้างไม่ได้บอกว่าสถานภาพใดดีนะครับไม่ใช่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวที่สองนะครับก็คือ ordinal scale นะครับแตกต่าง แต่ไม่มีปริมาณแท้ แตกต่างไม่มีปริมาณแท้คืออย่างไรครับ คือแตกต่างนะครับ เราจัดช่วงอายุไว้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะครับ คือสามารถบอกช่วงได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถบอกจริง ๆ ว่าคนที่กรอกข้อมูลอายุเท่าไหร่ เช่น ผมอายุ สิบแปด ปีนะครับ แล้วมากรอกในช่วงของ สิบห้าถึงยี่สิบ ทราบไหมครับว่าผู้กรอกอายุ สิบแปด ปี เขาอาจจะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ก็ได้ นี่แหละครับก็คือไม่มีปริมาณแท้นะครับ จะเป็น ordinal scale นะครับ อย่างเดียวกันครับ ก็คือช่วงรายได้นะครับ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน ผู้กรอกอาจจะ หมื่นสองพัน แต่เราไม่ทราบว่าจริงๆเขารายได้เท่าไหร่ แต่เขาอยู่ในช่วงนี้นะครับ หรือความถี่ในการใช้ครับ ผมใช้ทุกครั้ง ใช้เป็นบางครั้ง หรือไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็คือมันไม่สามารถบอกตัวเลขที่แท้จริงได้ เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าอยู่ในช่วงไหนอะไรอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับ ในตัวสเกลตัวที่ สาม ก็คือ interval scale นะครับ เรียงลำดับแต่ไม่มีค่าศูนย์แท้ ก็คือไม่สามารถเปรียบเทียบได้จริงๆนะครับ เป็นแค่ตัวเลขสมมุติขึ้นมาเพื่อเห็นความแตกต่าง เช่น ระดับความพึงพอใจ ถ้ามากที่สุด ตอบ ห้า ถ้ามาก สี่ ปานกลาง สาม น้อย สอง น้อยที่สุด หนึ่ง แต่จริงๆ ก็คือไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นศูนย์จริงๆนะครับ เพราะว่าในความรู้สึกของแต่ละคนไม่เท่ากันถูกไหมครับ ในเรื่องเดียวกันนะครับ ก็แค่เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมา แต่ไม่มีค่าศูนย์แท้นะครับ หรือเราจะตอบว่ามากที่สุดมากปานกลางน้อยที่สุดนะครับ ก็นี่คือในเรื่องของ interval scale นะครับ เป็นการสมมุติตัวเลขขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ratio วัดค่าได้และมีค่าแท้นะครับ คือสามารถเทียบกับศูนย์ถึงร้อยได้นะครับ ว่าเป็นช่วงที่มากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างไรนะครับ เช่นอายุนะครับ เราเว้นช่องไว้คือกรอกจริงๆครับ อายุ สิบห้า กรอก สิบห้า สิบหก กรอก สิบหก สิบเจ็ด กรอก สิบเจ็ด อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถแจกแจงได้นะครับ ว่าเออคนนี้อายุสิบห้านะ สิบห้า มีกรอกกี่คน ยี่สิบ กรอกกี่คน มันจะชัดเจนขึ้นนะครับ จะแตกต่างกับในส่วนของ ordinal scale นะครับ และก็น้ำหนักนะครับ ก็สามารถบอกได้ว่าน้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ครับ สี่สิบ ห้าสิบ กิโลนะครับ เป็นตัวเลขจริงๆนะครับ แล้วจะสามารถมองได้ว่ามีผู้ตอบร้อยคนเนี่ยมีน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกี่คน